สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาเพชรสินทบชัย ยิ้มค่ะ
ดิฉันนางสาวนิชกาลิมประเสริฐศิริมุกค่ะ เราทั้งสองเป็นนักกิจกรรมบำบัดแผนกกิจกรรมบำบัดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ วันนี้เราจะมาสอนอะไรกันคะพี่ยิ้ม
หลายวันก่อนค่ะน้องมุกมีผู้ป่วยมาปรึกษาเรื่องของการเข้าห้องน้ำ อยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าไม่รู้จะเคลื่อนย้ายตัวยังไงดี
มุกก็เจอมาเหมือนกันค่ะ งั้นวันนี้เรามาพูดถึงวิธีการเข้าห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ
การจะเข้าห้องน้ำค่ะ อย่างแรกเราควรประเมินเรื่องของความสามารถของผู้ป่วยก่อน เช่น กำลังกล้ามเนื้อแขน ความสามารถในการนั่งทรงตัว ห้องน้ำมีความเหมาะสมและปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายตัวหรือไม่ จึงจะแนะนำได้ค่ะ
ซึ่งวิธีการเคลื่อนย้ายตัวจะมีสองวิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกเป็นผู้ป่วยทำด้วยตนเอง และวิธีที่สองเป็นแบบมีผู้ช่วยเหลือค่ะ โดยเราจะแนะนำวิธีการจัดสิ่งแวดล้อมภายในห้องน้ำให้มีความปลอดภัยด้วย วิธีการจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกเรามาทราบถึงความสำคัญของการเคลื่อนย้ายตัวระหว่างรถเข็นกับชักโครกในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่างกันก่อนค่ะ การเคลื่อนย้ายตัวระหว่างรถเข็นกับชักโครกเป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้ป่วย การที่ผู้ช่วยเหลือรู้จักวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้องจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเคลื่อนย้ายตัวได้ และหากผู้ป่วยสามารถทำได้ด้วยตนเอง ก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้นเกิดความรู้สึกดีต่อตนเอง และลดภาระของผู้ช่วยเหลือได้อีกด้วย
วิธีการเคลื่อนย้ายตัวจากรถเข็นไปชักโครกด้วยตัวเอง วิธีการนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนล่าง ที่สามารถใช้งานแขนและมือได้ดี มีกำลังและความทนทานของกล้ามเนื้อเพียงพอ รวมทั้งมีทักษะในการเคลื่อนย้ายตัวเองอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ ซึ่งวิธีการมีดังนี้ หนึ่ง จอดรถเข็นชิดกับขอบชักโครกให้ได้มากที่สุดโดยชักโครกที่ติดตั้งราวจับไว้ทั้งสองข้าง ถ้าสามารถยกราวจับขึ้นได้ ให้จอดรถเข็นดังรูปด้านซ้าย แต่ถ้าไม่สามารถยกราวจับขึ้นได้ ให้จอดรถเข็นดังรูปด้านขวา สอง ล็อกล้อรถเข็น จากนั้นนำขาทั้งสองข้างลงจากที่วางเท้า และพับที่วางเท้าขึ้น โดยใช้แขนข้างหนึ่งจับที่วางแขนให้มั่นคง โน้มตัวลงช้าๆ พร้อมใช้มืออีกข้างพับที่วางเท้าขึ้น จากนั้นยกที่วางแขนขึ้น สาม ดันตัวมาด้านหน้าเบาะนั่งเล็กน้อย เอื้อมมือด้านที่ชิดกับชักโครกไปจับที่ราวจับ มืออีกข้างจับที่วางแขน และเบาะนั่งของรถเข็น ไม่แนะนำให้จับบริเวณฝารองนั่งชักโครก เพราะเป็นส่วนที่ไม่มั่นคง เมื่อย้ายตัวอาจจะทำให้เกิดการพลัดตกหกล้มได้ สี่ ออกแรงขยับตัวไปที่ชักโครก โดยมือข้างที่จับเบาะนั่งให้ออกแรงดันตัวขึ้น ไม่ควรออกแรงผลัก เพราะอาจทำให้รถเข็นเลื่อนห่างจากชักโครก และเกิดการพลัดตกหกล้มได้ ห้า จัดท่านั่งให้เรียบร้อย อาจเลื่อนรถเข็นออกจากชักโครกในจุดที่เอื้อมจับถึง เพื่อให้นั่งบนชักโครกได้สะดวกขึ้น หก ยกที่วางแขนลง และถอดกางเกงในท่านั่ง โดยขณะถอดกางเกงให้จับราวทีละข้าง พร้อมเอียงตัวเพื่อดึงกางเกงออกจากสะโพก วิธีการเคลื่อนย้ายตัวจากชักโครกไปรถเข็นด้วยตัวเอง หนึ่ง ใส่กางเกงในท่านั่ง โดยขณะใส่กางเกงให้จับราวทีละข้าง พร้อมเอียงตัวเพื่อดึงกางเกงขึ้นสะโพก สอง ยกราวจับชักโครกขึ้น จากนั้นเลื่อนรถเข็นจอดชิดกับขอบชักโครกให้มากที่สุด ทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา และล็อกล้อทั้งสองข้าง สาม ดันตัวมาทางด้านหน้าเบาะเล็กน้อย เอื้อมมือด้านที่ชิดกับรถเข็นไปจับที่เบาะนั่ง มืออีกข้างจับที่ราวจับ สี่ ออกแรงขยับตัวไปที่รถเข็น โดยออกแรงดันตัวขึ้น ไม่ควรออกแรงผลักเพื่อหลีกเลี่ยงการพลัดตกหกล้ม ห้า จัดท่านั่งให้เรียบร้อย พับที่วางแขนและที่วางเท้าลง และนำขาทั้งสองข้างวางบนที่วางเท้า โดยจับที่วางแขนให้มั่นคง โน้มตัวลงช้าๆ พร้อมใช้มืออีกข้างวางที่วางเท้าลง วิธีการเคลื่อนย้ายตัวจากรถเข็นไปชักโครกโดยมีผู้ช่วยเหลือ วิธีการนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ยังนั่งทรงตัวไม่มั่นคง หรือมีกำลังแขนน้อย ควรมีผู้ช่วยเหลือช่วยในการเคลื่อนย้ายตัว ซึ่งมีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ผู้ช่วยเหลือเข็นรถเข็นจอดชิดกับขอบชักโครกให้มากที่สุด โดยชักโครกที่ติดตั้งราวจับไว้ทั้งสองข้าง ถ้าสามารถยกราวจับขึ้นได้ ให้จอดรถเข็นดังรูปด้านซ้าย แต่ถ้าไม่สามารถยกราวจับขึ้นได้ ให้จอดรถเข็นดังรูปด้านขวา สอง ล็อกล้อรถเข็นให้เรียบร้อย จากนั้นพับที่วางเท้าขึ้น และยกขาทั้งสองข้างของผู้ป่วยวางบนพื้น สาม โน้มตัวผู้ป่วยมาทางด้านหน้า จากนั้นจับขอบกางเกงผู้ป่วยดันตัวมาทางด้านหน้าเบาะเล็กน้อย และยกที่วางแขนขึ้น สี่ ผู้ช่วยเหลือจับที่ขอบกางเกงผู้ป่วย ให้สัญญาณกับผู้ป่วยแล้วยกผู้ป่วยขึ้นไปนั่งบนชักโครก ห้า จัดท่านั่งให้เรียบร้อย และยกที่วางแขนลง อาจเลื่อนรถเข็นออกจากชักโครกในจุดที่เอื้อมจับถึง เพื่อให้นั่งบนชักโครกได้สะดวกขึ้น หก ผู้ช่วยเหลือถอดกางเกงออกให้ผู้ป่วย โดยระหว่างที่ผู้ป่วยนั่งบนชักโครก ผู้ป่วยควรจับราวด้านข้างชักโครกเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม หรือผู้ช่วยจับประคองคอยระวังความปลอดภัยให้ วิธีการเคลื่อนย้ายตัวจากชักโครกไปรถเข็นโดยมีผู้ช่วยเหลือ หนึ่ง ผู้ช่วยเหลือสวมกางเกงให้กับผู้ป่วย โดยระหว่างที่ผู้ป่วยนั่งบนชักโครก ควรจับราวด้านข้างชักโครกเพื่อป้องกันการพลัดตกหกล้ม สอง จับขอบกางเกงผู้ป่วยดันตัวมาด้านหน้าชักโครกเล็กน้อย และยกราวจับชักโครกขึ้น จากนั้นจัดรถเข็นจอดที่ด้านข้างของชักโครก ล็อกล้อให้เรียบร้อย โดยระหว่างนี้ผู้ช่วยเหลือควรจับประคองตัวผู้ป่วยด้วย สาม ผู้ช่วยเหลือจับที่ขอบกางเกงผู้ป่วย ให้สัญญาณกับผู้ป่วยแล้วยกตัวผู้ป่วยขึ้นนั่งบนรถเข็น สี่ จัดท่านั่งให้เรียบร้อย และพับที่วางแขนลง จากนั้นพับที่วางเท้าลง และนำขาทั้งสองข้างของผู้ป่วยวางบนที่วางเท้า การจัดสิ่งแวดล้อมในห้องน้ำให้ปลอดภัย คือการติดตั้งอุปกรณ์ที่จำเป็น ตรวจสอบความเหมาะสมของห้องน้ำที่จะใช้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยใช้ห้องน้ำได้สะดวกและปลอดภัย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ประตูห้องน้ำกว้างพอให้รถเข็นเข้าได้ กว้างกว่า แปดสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรขึ้นไป พื้นที่ภายในห้องน้ำมีพื้นที่กว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไป เพื่อให้สามารถหมุนรถเข็นภายในห้องน้ำได้ พื้นที่ห้องน้ำแห้ง ไม่ลื่น แยกโซนแห้งและโซนเปียก มีแสงสว่างเพียงพอ มีราวจับที่มั่นคง ติดตั้งใกล้กับชักโครก ผู้ป่วยเอื้อมถึง โดยมีความสูงจากพื้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามจุดสองถึงห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตร ติดให้ห่างจากผนัง สามจุดแปด เซนติเมตรขึ้นไป เพื่อให้สอดนิ้วมือกำราวได้สะดวก มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในจุดที่ผู้ป่วยเอื้อมหยิบถึง เช่น สายฉีดชำระ กระดาษชำระ ถังขยะ สบู่ ชักโครกมั่นคง สูง สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด เซนติเมตร สะอาดพร้อมใช้งาน ข้อแนะนำ หนึ่ง รถเข็นที่ใช้ควรเปิดที่วางแขนออกได้ เพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายตัวในวิธีด้านข้างได้ สอง ควรดันตัวมาทางด้านหน้าเบาะเล็กน้อย เพื่อระวังก้นขูดกับล้อรถเข็นขณะเคลื่อนย้ายตัว เนื่องจากผู้ป่วยขาดการรับความรู้สึก อาจทำให้บาดเจ็บบริเวณก้นได้
เป็นยังไงบ้างคะน้องมุก การเคลื่อนย้ายตัวเข้าห้องน้ำไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ยิ้ม ถ้าผู้ป่วยและผู้ดูแลสามารถฝึกฝนจนทำได้ และมีการปรับสิ่งแวดล้อมต่างๆให้มีความเหมาะสม รวมถึงรู้ข้อควรระวังต่างๆแล้ว ก็จะเข้าห้องน้ำได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ทั้งนี้นะคะในระยะแรกผู้ป่วยควรได้รับการประเมินและปรึกษานักกิจกรรมบำบัดก่อน เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมค่ะ
แล้วในหัวข้อถัดไปเนี่ย พี่ยิ้มจะนำความรู้อะไรมาสอนพวกเราอีกคะ
ต้องรอติดตามนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ต้องทำยังไงคะน้องมุก
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ